ช่วงช่างเลือกวันนี้ฮ่องเต้จะพาคุณผู้ชมไปเลือกเครื่องปรับอากาศกันนะครับเป็นเครื่องปรับอากาศที่นิยมใช้กันในที่พักอาศัยเครื่องปรับอากาศหรือที่นิยมเรียกกันว่าแอร์นะฮะสั้นๆว่าแอร์เนี่ยนะฮะมีหลายประเภทหลายแบบให้เลือกกันมากๆเลยแต่ว่าเราจะเน้นไปที่นิยมใช้กันในปัจจุบันนี้มีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ แอร์ประเภทแรกก็คือแอร์ตั้งแขวนครับที่เรียกว่าแอร์ตั้งแขวนก็เพราะว่าสามารถตั้งพื้นก็ได้หรือว่าแขวนบนฝ้าก็ได้นะฮะเพื่อใช้งานนะครับสามารถใช้งานได้กับห้องเล็กๆไปจนถึงห้องใหญ่ๆได้เลยแล้วก็มีการระบายลมที่ดีด้วยเพียงแต่ว่าแอร์ตั้งแขวนนี้นะฮะมีรูปแบบให้เลือกไม่มากนะครับแล้วก็ เวลาที่แอร์ทำงานนะฮะเครื่องก็จะดังกว่าแอร์ประเภทอื่นๆครับ แอร์ประเภทต่อไปก็คือแอร์แบบฝังฝ้าเพดานครับอันนี้ก็จะเห็นแต่ช่องแอร์เท่านั้นเองไม่เห็นตัวเครื่องแอร์นะฮะเพราะฉะนั้นรูปแบบก็จะ modern สวยงามนะฮะไม่เกะกะรกหูรกตาแต่ว่าราคาค่อนข้างสูงครับแล้วก็เวลาที่ maintenance ดูแลรักษาก็ค่อนข้างลำบากนิดหนึ่งครับ แอร์ประเภทต่อไปนะฮะเป็นแอร์ที่ได้รับความนิยมมากขึ้นมากๆเลยในปัจจุบันนี้นะฮะก็คือแอร์แบบเคลื่อนที่ได้นะฮะเป็นแอร์แบบเป็นเครื่องแล้วก็เอาปลั๊กไปเสียบตามที่ต่างๆแล้วก็ใช้งานได้เลยนะฮะไม่จำเป็นต้องเดินท่อแอร์หรือว่าอะไรก็ตามนะครับก็คือข้อดีก็คือว่านี่แหละน้ำหนักเบาใช้งานง่ายนะฮะแต่ว่าข้อเสียก็มีครับก็คือความเย็นอาจจะไม่เย็นได้ทั่วห้องหรือว่าความเย็นอาจจะน้อยกว่าแอร์แบบติดตั้งที่เป็นเครื่องใหญ่ๆนะฮะแล้วก็อาจจะเป็นเย็นเฉพาะจุดนะครับ แอร์ประเภทต่อไปที่แนะนำให้เลือกกันก็คือแอร์แบบติดผนังครับเป็นแอร์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดเลยในปัจจุบันนี้นะฮะเป็นแอร์ที่ทำงานเงียบกว่าแอร์ประเภทอื่นๆนะครับแล้วก็มีรูปแบบให้เลือกหลากหลายทั้งความทันสมัยแล้วก็ความสวยงามที่สำคัญมีการพัฒนาเทคโนโลยีที่ทันสมัยอยู่ตลอดเวลาถึงขนาดที่ว่าในปัจจุบันนี้นะฮะมีการพัฒนาเทคโนโลยีที่เรียกว่า Scene Camera หรือว่ามีการติดกล้องไว้ที่ตัวแอร์เนี่ยถึง2ตัวด้วยกันนะฮะเพื่อตรวจจับภาพแล้วก็ตรวจจับความร้อนภายในห้องครับ โดยกล้องตัวที่เป็นกล้องจับภาพนะครับจะจับเอกลักษณ์ของคนนะฮะแล้วก็นับจำนวนคนในห้องก็คือจับตัวที่เหมือนคนนะฮะใครที่เหมือนคนก็จะโดนจับนะฮะแล้วก็นับจำนวนคนในห้องจากนั้นก็จะแชร์ลมเย็นมาให้ทั่วถึงทุกคนภายในห้องเลยนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นน้องสัตว์เลี้ยงที่เป็นหมาแมวหรือเป็นอะไรก็ตามนะเข้ามาในห้องอันนั้นก็จะไม่นับนะฮะนับแค่คนเท่านั้นนะครับ ส่วนเจ้ากล้องตรวจจับความร้อนนะฮะก็จะทำงานร่วมกับเจ้ากล้องตัวแรกที่จับภาพนะฮะเพื่อส่งลมเย็นไปในจุดที่มีอุณหภูมิสูงมากเป็นพิเศษนะฮะเพื่อให้กล้อง2ตัวนี้และระบบแอร์ทำงานได้แม่นยำมากขึ้นครับ ซึ่งเจ้ากล้อง2ตัวนี้จะทำงานร่วมกับระบบ Air Sleep ของตัวแอร์นะฮะก็คือเมื่อคุณหลับสนิทร่างกายคุณไม่มี movement ใดๆนะฮะแล้วก็อุณหภูมิร่างกายลดลงนิดหน่อยนะฮะแอร์จะทำการปรับอุณหภูมิขึ้น2องศาโดยอัตโนมัติเพื่อประหยัดพลังงานและไม่ทำให้คุณตื่นกลางดึกเพราะว่าหนาวครับ นอกเหนือจากนี้นะครับยังมีการนำเอาสแตนเลสมาทำเป็นชิ้นส่วนภายในเครื่องปรับอากาศด้วยไม่ว่าจะเป็นแผ่นกรองอากาศบานสวิงและช่องปล่อยลมนะฮะเพราะว่าสแตนเลสมีคุณสมบัติในการยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียและลดการสะสมฝุ่นภายในเครื่องปรับอากาศได้ดีกว่าพลาสติกที่สำคัญอายุการใช้งานนานกว่าแน่นอนครับ เป็นยังไงบ้างครับเทคโนโลยีใหม่ของแอร์แบบติดผนังเป็นไงฮะสะดวกสบายง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับก่อนที่คุณจะเลือกแอร์มาใช้ในบ้านคุณนะฮะอย่ามองแต่ความสวยงามเพียงอย่างเดียวกรุณาพิจารณาวัสดุที่คงทนถาวรอยู่กับคุณได้เป็นนานๆด้วยนะฮะจะได้ไม่ต้องเสียเงินเสียเวลาในการซ่อมไงครับ ช่วงช่างเลือกครั้งหน้าฮ่องเต้และช่างประจำบ้านจะพาคุณไปเลือกอะไรติดตามให้ดีนะฮะในช่วงช่างเลือก
สนับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศฮิตาชิซีนคาเมราเย็นตรงจุดหลับสบายยิ่งขึ้น
ประกาศประกาศตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนี้ รายการช่างประจำบ้านเปลี่ยนแปลงเวลาออกอากาศใหม่ เป็นทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงตรง ย้ำทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงตรง อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ
คุณผู้ชมที่มีปัญหาเกี่ยวกับบ้านนะฮะไม่ว่าเล็กหรือใหญ่มีข้อข้องใจอะไรนะฮะส่งเข้ามาในรายการเรานะฮะผ่านทางเพจ Facebook ช่างประจำบ้านเลยนะฮะรับรองว่าเราจะไขทุกข้อข้องใจอย่างดีแน่นอนนะฮะพบกับช่างอ้อเดี๋ยว <laughs> แต่ว่าขอเลยว่าอย่าท้านะฮะอย่าท้านะฮะ <laughs> เพราะว่าทนไม่ได้ไม่ชอบคนท้าเพราะว่าช่างประจำบ้านในทุกสัปดาห์นะฮะวันเสาร์เวลาบ่าย 3:30 นทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 รับชมผ่านเคเบิลหรือดาวเทียมก็ช่อง 44 นะครับวันนี้เวลาหมดแล้วฮ่องเต้และช่างประจำบ้านลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ อย่าท้านะฮะ
La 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 la.